รักษาจิตของเราให้ดีแล้วคำพูดของเราก็จะดีการกระทำของเราก็จะดีแล้วชีวิตของเราจะสะอาดหมดจดมากขึ้นมากขึ้นนะ เพราะฉะนั้นการที่คอยรู้ทันจิตตัวเองไม่ใช่เรื่องเล็กๆเอาไว้อยู่กับโลกก็อยู่ได้ดี จะเอามาปฏิบัติธรรมยิ่งจำเป็นใหญ่เลย พระพุทธเจ้าท่านสอนมาว่าถ้าอยากได้มรรคผลนะทำให้สิ้นอาสวะกิเลส บรรลุพระอรหันต์เนี่ยมีธรรมสี่ประการ ถ้าคนไหนมีธรรมะสี่ประการเนี้ย ก็มีแนวโน้ม ที่จะไปสู่อริยมรรค แล้วก็จะล้างอาสวะกิเลสได้ เป็นพระอรหันต์ได้พ้นทุกข์ได้ ธรรมะสี่ประการนะสามข้อนะสามข้อแรก คิด ที่สองพูดที่สามการกระทำ ก่อนจะถึงตัวนี้มันจะมี ธรรมะที่อยู่ในใจเราสามเรื่อง ให้เราสังเกตความคิดของเรา เนี่ยสี่ข้อนะจะเป็นเรื่องการรู้ทันความคิดของตัวเองนะ สามข้อสามในสี่ เวลามันคิดอะไรขึ้นมานะรู้ลงไปเลยนะว่า นี่มันคิดเพราะราคะหรือเปล่า นี่มันคิดเพราะโทสะหรือเปล่า นี่มันคิดเพราะโมหะหรือเปล่า มันคิดไปในทางกามวิตกไหมในทางพยาบาทวิตกไหมในทางวิหิงสาวิตกไหม ตัวนี้ก็คือตัวสัมมาสังกัปปะ ถ้าคิดไปในทางเนกขัมมะหมายถึงไม่ติดอกติดใจ ในโลกมากนักนะไม่ติดใจในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในสัมผัสมากนัก ไม่หงุดหงิดรำคาญในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในสัมผัสนะ คอยสังเกตใจเราหงุดหงิดขึ้นมารู้ทัน ชอบขึ้นมารู้ทัน หรือบางทีก็ มีความคิดเบียดเบียนนะ ด้วยความหลงผิดของตัวเองวิหิงสาวิตก วิหิงสาวิตกนะ เบียดเบียนผู้อื่นนะด้วย ไม่คิดว่าตัวเองเบียดเบียน ที่ เข้าใจผิด อย่างมีลัทธิมีอุดมการณ์อย่างนี้ ใครมีความเชื่อไม่เหมือนเราไว้ฆ่าทิ้งจะทำให้บ้านเมืองเจริญอย่างเงี้ย อย่างเนี้ยมีวิหิงสาวิตก ถ้าเราไม่มีกามวิตกมากนักนะ ไม่มีพยาบาทวิตกไม่มี วิหิงสาวิตกนะนี่คือสามข้อที่เป็นเบื้องต้นนะ ข้อที่สี่ก็คือ รู้จักสัมมาทิฏฐิ มีทฤษฎีชี้นำความคิดของเราอย่างถูกต้อง ทฤษฎีชี้นำที่สำคัญก็คือ สิ่งทั้งหลายมาจากเหตุทั้งนั้นเลยนะ ชาวพุทธเราพูดแต่เรื่องเหตุกับผล ไม่มีอะไรที่งมงาย ถ้าเราทำเหตุที่ชั่ว เราก็ได้รับผลที่ชั่ว เราทำเหตุ ที่ไม่ชั่วนะทำเหตุที่ดีเจริญมรรคเนี่ย ผลที่จะได้มันก็ดี เหตุชั่วคือตัณหา ผลของตัณหาคือทุกข์ เหตุดีคือมรรค ผลของเหตุดีคือนิโรธความดับทุกข์ เนี่ยเข้าใจอย่างนี้นะชีวิตเราไม่ได้มีใครมาบงการไม่มีใครมาลิขิต เราลิขิตชีวิตของเราเอง นะ เราบงการชีวิตของเราเอง เพราะฉะนั้นเรา เชื่อ ในเรื่องเหตุกับผล เชื่อในเรื่องกรรมและผลของกรรมกรรมคือการกระทำของเรานั่นแหละ การกระทำทาง ใจนะเรียกมโนกรรม ทำการกระทำทางวาจาเรียกว่าจีกรรมนะทางร่างกายก็เรียกกายกรรม เราคอยเรียนรู้นะคอยสังเกตตัวเองให้มากๆเราก็ไม่เอา ความคิดของเรา ไปคิดตามอำนาจของกิเลสตัณหา ไม่พูดตามอำนาจของกิเลสตัณหา ไม่ทำตามอำนาจของกิเลสตัณหา แต่ทำไป ด้วยความมีเหตุผล อะไรที่ทำแล้ว จิตใจของเราเจริญขึ้นอันนั้นแหละดี อะไรที่ทำแล้วจิต